สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวแอมแอมจิ๋วกันครับ <laughs> แต่ไม่รู้มันจิ๋วหรือเปล่าแต่มันก็ไม่น่าจะจิ๋วแล้วครับเพราะว่ามันใช้ดอกแอปเปิลถึงสองดอกเลย มันก็ไม่จิ๋วนะมันหนักอยู่นะตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ผมประกอบเสร็จแล้วครับแต่ว่าผมจะมารีวิวให้ดูเดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าข้างในมันมีอะไรบ้างจะบอกสเปคคร่าวๆก่อนตัวนี้จะใช้ดอกแอปเปิลสองดอกครับ แอปเปิลสองดอกนี่แล้วก็เป็นตู้ปิดนะครับตัวนี้ผมจะออกแบบมาเป็นแบบตู้ปิด แล้วก็ใช้ดอกไอ ตัว passive ตัวนี้ ตัว passive นี่ของมันสกรีนว่า Harmageddon นี่ครับ passive Harmageddon ตัวนี้ ใช้สี่นิ้วครับ passive สี่นิ้วตัวนี้สี่นิ้วนะ ใช้ด้วยกันสองข้างเลย ฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยวผมเอาสายออกก่อน มันมีสายกีตาร์ตัวนี้นี่ครับทั้งสองฝั่งเลยแล้วผมก็ได้ทำการยึดขามันด้วยเพราะว่าตู้นี้ผมออกแบบเองเลยเพราะว่าผมอยากจะให้มันนอนก็ได้หรือว่าตั้งก็ได้ อยากจะให้มันแบบว่า บางทีพื้นที่เราไม่มีเราก็จะตั้ง นี่ครับเดี๋ยว ซูมให้ดูหน่อย เดี๋ยวไงเดี๋ยวลื้อให้ดู ก็ นี่ครับ จริงๆมันยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าก็พอมันรีวิวได้อยู่ นี่ครับตู้ด้านล่างผมก็ใส่ขาไว้ด้วยนะ ใส่ขาแล้วตู้มันสามารถตั้งได้นี่ผมใส่ไอ้ตัวรองไว้ นี่ครับ ตัวรองไว้เพื่อว่า มันจะตั้งได้ มันจะได้ตั้งได้แล้ว มันจะไม่โดน passive นี่ครับใส่ขาสูงๆไว้ ยังไงเดี๋ยวผมลองเสียงให้ดูกันก่อน รอบหนึ่งก่อนแล้วกันว่าเสียงมันจะประมาณไหนผมชอบเสียงมันมากเลยแต่ว่าเบสมันอาจจะไม่หนักแน่นเท่าไหร่แต่ว่ากรณีที่เราเปิดแบบว่า เปิดฟังธรรมดานะครับ เปิดไม่ต้องดังมากอะเสียงมันจะเพราะมาก โม้ด้วยผมโม้ด้วย <laughs> เดี๋ยวให้ฟัง ตัวนี้จะใช้แอมแค่ สองจุดศูนย์ นะครับสาม volume ตัวตัวไอ ห้าสิบบวกห้าสิบ วัตต์ ตอนแรกผมใช้ตัวที่มันแยกไอห้า volume อะที่เป็น สองจุดหนึ่งอะ ผมไม่ค่อยชอบเสียงมันไม่ค่อยโอเคครับมันสู้แอม สองจุดศูนย์ ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ดูก่อนแล้วจะแกะให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้าง ลองเพลง test sound กันเลยดีกว่า เดี๋ยว หาเพลงแป๊บหนึ่งครับเอาเพลงนี้เลยแล้วกัน มันเบสมันจะไม่หนักนะครับแต่ว่าเบสมันได้ที่เบสมันนุ่มครับเบสมันนุ่มมากให้ฟังแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกรอบหนึ่งแต่แต่นี้ผมจะให้ดูว่า อุปกรณ์ที่ผมใช้มีอะไรบ้าง โดยผมจะแกะให้ดูเลย ก็ตู้ตัวนี้ ตู้ตัวนี้ผมได้มาจากใน Shopee นะ ใบประมาณ สามสี่ร้อย แล้วก็แอม แอมผมจะใช้ตัวนี้ครับ นี่ไงเดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่า นี่ครับ ผมประกอบเสร็จแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำพวกวัด วัดแบต วัดแบต แล้วก็พวก เอ ยู เอ็กซ์ อะไรผมยังทำ ทำไม่เสร็จครับ แผ่นเพจผมก็ได้มานะ เป็นแผ่นเพจ เพจทองตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็วัด วัดแบตผมยังไม่ได้อุดไง ผมก็เลยเอากาวสองหน้ามาอุดไว้ก่อน เดี๋ยวแกะให้ดูว่าข้างในผมทำอะไรไปบ้าง ลำโพงก็ใช้ทั้งหมดหกดอกครับ ตัวนี้ใช้ลำโพงดีอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูแล้วก็จะรู้ว่ามันดีขนาดไหน ผมถึงได้ชอบใจเสียงมันมากเลย มันอาจจะดังสู้พวก ดอกห้านิ้วอะไรไม่ได้นะ แต่ว่า ความนุ่มความเบสมัน ชอบใจ <laughs> ทำเองแล้วก็โม้เองครับ ไม่ดีได้ไงเราทำเองมากับมือ นี่ครับ โอ้โห ดันมืดไปหน่อย ไม่เป็นไร นี่ นี่ครับ การจัดภายในผมก็จะจัดอย่างนี้นะครับ เป็นดอกแอปเปิล จับมันหงายเลยดีกว่า แล้วก็เอากล้องส่องเอาแล้วกัน อาจจะเวียนหัวเล็กน้อยนะครับ โอ้ นี่ครับ ตัวนั้นเป็นดอกแอปเปิลนะครับ สีดำ แล้วก็ด้านข้างนี้จะเป็น passive นี่ผมเอามือกดนะ มันถึงเด้ง นี่ครับ และแอมก็จะใช้แอมตัวนี้ครับ เป็นแอมแค่ห้าสิบวัตต์แค่นั้นนะ ตัวเนี้ยไม่ใช่ร้อยวัตต์ด้วย เพราะว่า ถึงเราจะเอาร้อยวัตต์มา แต่ถ้าแบตเตอรี่เราไม่เพียงพอ มันก็อัด อัดวัตต์ได้ไม่ถึง นี่ครับ แล้วนั่นก็ดอกแอปเปิลอีกดอกหนึ่ง ส่วนแบตนะครับ แบตเตอรี่ผมใช้แบตของไอ้สว่านไฟฟ้า ที่เขามาขายกันนะของชาร์ปอ่ะ ผมอยากได้อีกแต่มันไม่มีขายแล้วอ่ะ ได้มาแค่ก้อนละร้อยกว่าบาทเอง โคตรถูกเนี่ย แบตดีมากครับ เนี่ยตัวเนี้ย จ่ายกระแสอะไรได้เต็มที่เลย มันน่าจะแค่สอง สองสามแอมป์เองนะ สิบ แต่มันเป็น สิบแปด โวลต์ครับตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็แอมป์ลำโพงนี่ครับ เดี๋ยวไงผมแกะให้ดูอีก แกะด้านหน้าให้ดูด้วยแล้วกัน ด้านหน้าก็แกะได้ครับ ตู้ตัวนี้มัน มันออกแบบมาดีนะครับ มัน คือผมซื้อมาแล้ว มันสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนข้างหน้าได้ด้วย เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้ยิงไอ้นี่มา ไม่ได้ยิงน็อต ไม่ได้ทากาวครับ แล้วก็ไม่ได้ตอกตะปูมา มาใช้การยิงสกรูยึดติด มัน มันให้มาเป็นแผ่นนั่นนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะยึดยังไง แต่ตัวนี้ผมใช้ ยิงสกรูเอา เพราะว่า มันจะได้ถอดออกได้ นี่ครับ ถ้าไม่มีสว่านไอ้ไขควงไฟฟ้านี่ตายห่ากว่าจะไขเสร็จ เดี๋ยวจะให้ดูการวางดอกของผม เอาเกลียวเสีย ผมรื้อมาหลายรอบแล้วครับ ตัวนี้เกลียวเสียเลย ใครจะไปคัดลอกสูตรผมก็ได้นะ อยากจะลองดูก็ได้นะครับ สูตรนี้ ผมเสียงอะไรมันก็โอเค แต่ว่าเบียดมันไม่ได้ไกล คือไม่ได้รุนแรงมาก แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ อืม นี่ครับ นี่มันถอดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ดอกลำโพงทั้งหมดผมทำการขนานกันทั้งหมดเลยนะ นี่ครับ เนี่ย ชุดนี้ขนานกัน แล้วก็ไอชุดนี้ขนานกัน แล้วก็ใช้แอมที่เป็นแอม สองจุดศูนย์ นี่ครับ ตัวนี้ไม่รู้ลำโพงอะไร หก วัตต์เอง หก วัตต์ หก โอห์ม แล้วผมเอา เอาไอ้เทป <laughs> เนี่ยครับ ไอ้กาวสองหน้ามาอุดรูมัน อุดรูเพื่อไม่ให้ลมมันเข้าให้มันเป็นเสียงกลาง แต่ทีนี้ผมไม่ได้ใส่ C ที่จริงตามไอ้ทฤษฎีแล้วกัน ถ้าอยากให้เสียงดีจริงๆอ่ะ เขาจะมี capacitor ใช่ไหมเนี่ย เสียงแหลมอ่ะ เสียงแหลมเนี่ย ส่วนใหญ่อะเขาจะใช้ C capacitor ตัวเนี้ย สองจุดสอง ไอ้ตัวแหลมนะ แล้วก็เสียงกลางอ่ะ เขาจะใช้ สี่จุดเจ็ด แต่ผมไม่มีครับ ผมไม่มีไอ้ตัวไอ้ capacitor ตัวนี้ สี่จุดเจ็ด ผมก็เลยต่อตรง พอต่อตรงแล้วพอเวลาอัดเบสหนักๆ ไอ้ตัวนี้เบสมันก็เลยเด้งด้วย เด้งดึงๆด้วย เหมือนไอ้ตัวนี้ ก็มันก็เลยอัดแรงๆ อาจจะทำให้ลำโพงพังได้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไม่น่าพังง่ายๆหรอก เพราะว่าแอมผมไม่ได้แรงขนาดนั้น นี่ครับ ก็จะต่อเป็นประมาณนี้ครับ เสียงแหลมนี่ดีอยู่นะ ดอกละร้อยกว่าบาทเนี่ย เสียงแหลมเนี่ยมันมีแม่เหล็กด้วย ตัวนี้ ยี่สิบ วัตต์ สี่โอห์ม ยี่สิบ วัตต์ แต่ยี่ห้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ สั่งใน Shopee มาครับ ร้านต่างประเทศรอโคตรนานเลย เพราะว่ามันมี heat sink ด้วย ไอไอตัวเนี้ย ตัวนี้มันเป็น heat sink นะ เนี่ย เป็น heat sink นะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ ใครจะลอกสูตรผมก็ประมาณนี้ ส่วนด้านบนก็เป็นของเดิมของมันเลย แอมมันก็แถมอันนี้ให้ มีสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ ซึ่งผมยังไม่ได้ต่อ ต่อแค่ชุดชาร์จแบตไปแค่นั้น ถ้าใครอยากจะรุนแรงกว่านี้ก็แนะนำให้ใช้แบตเตอรี่ที่เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ ตัวนี้แค่ สิบเก้า โวลต์ มันก็เลยดังแค่ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้อีกรอบหนึ่ง ยังไม่ได้ลองเพลงขวัญใจคนขายแรงเลย <laughs> เดี๋ยวอัดสกรูไปให้คืนอย่างเดิมก่อน แล้วจะลองเสียงให้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง ออกแบบมาเองกับมือครับ ตู้นี้น่าจะมีตู้ที่ผมทำคนเดียวแหละ ที่หน้าตาเป็นประมาณนี้ ก็จะรีวิวนานและไม่ได้รีวิวสักที เมื่อกี้ไอ้สกรูตัวนี้ผมจำ เกลียวมันเสียหมดแล้วครับผมผมถอดเข้าถอดออกบ่อยไปหน่อย เดี๋ยวคงต้องยึดใหม่ ผมว่ากาวสองหน้ามาลองตรงไอ้ขอบไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้เมื่อกี้ลืมให้ดู เพราะว่ากันกันลมมันออกเพราะต้องทำเป็นตู้ปิดต้องปิดให้ดีจริงๆครับไม่งั้นลมมันออกถ้าลมมันออกแล้วบางทีเสียงเบสมันเพี้ยน ยึดสกรูไปกัน จริงๆต้องเปลี่ยนเป็นน็อตใหญ่ให้หมดเลยเพราะว่าเกลียวมันเริ่มเสียไปละ ตัวนี้เมื่อกี้ยึดไม่ได้ผมจำได้อยู่ต้องยึด แต่ก็ยึดให้กันลมออกเฉยๆ โอเคไอ้ตัวนี้มันใส่ไปด้วยก็ได้เกลียวเสียไปแล้วจริงๆต้องเปลี่ยนน็อตนี่ ใส่ไปให้กันลมออกเฉยๆนี่ครับแล้วก็ ปิดด้านหลัง ปิดด้านหลังด้วย ต้องต้องเนี่ยครับผมที่ผมบอกผมเอากาวสองหน้าแปะไว้ด้วย เพื่อว่ากันกันลมมันออกเวลาประกอบมันจะได้พอดี ดูก่อนเผื่อใส่ผิด อันนี้ก็ถูกนี่หว่า รูไม่ตรง <laughs> ผมยึดผิดนี่หว่า ยังไงวะเนี่ยอย่างนี้แหละแล้วตรงนี้ทำไมมีรูวะเนี่ยมั่วจริงเลย โอเค เดี๋ยวลองให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะลองอัดให้ดูอีกรอบ อุปกรณ์ที่ผมใช้ตัวนี้ก็ทั้งหมดน่าจะโอ้น่าจะหมดประมาณ สองพัน ได้นะ ชุดนี้ครับ น่าจะหมดไปประมาณ สองพัน กับการประกอบแอมป์ตัวเนี้ย ถ้าใครไม่อยากปวดหัวก็ซื้อสำเร็จครับแต่ถ้าใครอยากมาปวดหัวอยากจะบ้าพลังทำเองก็ไปซื้ออุปกรณ์มาทำเองครับ แต่กว่าจะจบ นานครับกว่าจะจบแล้วยิ่งฝีมือไม่ดีอ่ะ ฝีมือไม่ดีไม่จบนะ ต้องทำแอมพวกนี้ต้องมีฝีมือด้วยไม่งั้นไม่สวยแบบผมทำเนี่ยผมดูดูผมเจาะเห็นไหม ฝีมือการเจาะผมก็โคตรกระจอกเลยเห็นไหมเจาะก็เบี้ยวโคตรทุเรศเลย ตอนนั้นผมยังไม่มีเครื่องมือครับผมก็เลยเจาะเจาะเจาะแม่งไว้ก่อนเนี่ยครับเบี้ยวดูดิ โอ้โห แล้วดูด้านข้างผมเจาะนี่โอ้โห ไม่ได้สวยงามเหมือนชาวบ้านเขาเลย โอเค ตัวนี้นี่ครับผมมีหมุดไอ้นี่ด้วยนี่เมื่อกี้ลืมบอกตัวนี้หมุดสำหรับห้อยสายกีตาร์ครับแล้วผมก็ไปซื้อ ซื้อสายกีตาร์มาด้วยนี่ สายกีตาร์เส้นละแค่ ยี่สิบสามสิบ บาทเอง ถูกมาก นี่ครับ แล้วก็เอามาห้อย เวลาพก พกไปไหนก็จะได้หิ้วไปได้ ตัวนี้เปิดได้ผมลองเปิดแล้วก็ น่าจะสี่ชั่วโมงได้อยู่นะ แบตไม่หมด ถ้าเราฟังเบาๆก็น่าจะได้ได้หกชั่วโมงอะไร ถ้าเราฟังเบาๆนะ แต่ถ้าบ้าพลังก็คงได้ไม่นานนะครับ สักสี่ชั่วโมง อัดแรงๆก็น่าแบตน่าจะหมด โอเคมาลองให้ฟังเสียงกันอีกรอบหนึ่ง อ้าวไม่ดัง บางทีสวิตช์ไม่ดีนะครับ สวิตช์คุณดูดีๆด้วยเนี่ย สวิตช์ไอเนี่ยหน้าสัมผัสน่ะ ยิ่งเอาตัวใหญ่ๆมาจะดีกว่า ดีกว่าตัวเล็กๆ เพราะว่ามันมีหน้าสัมผัสแล้วมันมีกระแสที่ต้องไหลผ่านนะ ถ้าหน้าสัมผัสไม่ดีอ่ะ มันก็จะมีปัญหา เอาเราทำไมไม่ดังเนี่ย เฮ้ยงานเข้า อ๋อ ลองเสียงกันให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าเสียงมันจะดีขนาดไหน เราฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่า เช่นขวัญใจคนขายแรง <laughs> เดี๋ยวเอาเพลงนี้แหละ test sound ให้ฟังกันก่อน โอ้โห นี่ นี่ครับ ปกติถ้าไอ้พวก test sound เขาจะ test กันอย่างเงี้ย ให้ฟังเสียงกลางไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงกัน อ๋อ ดูนะ ให้ฟัง ให้ฟังแบบเรายังไม่เ ดิมๆกันก่อนครับ
Initializing sound system. Sound system activated. Initiating sound check.
D J Christian Naive Remix.
Preparing and initiating bass test. Initiating sound check. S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 ound check. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test.
เป็นไง
Bass. Bass test. Bass. Bass test. Preparing and initiating vocals test.
What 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 quality ang high. Quality ang E. Quality man ang low. Pero ang operator, Wala quality. Abaw. Pwerte. D J.
<laughs> พอแล้วครับ เราไม่ต้อง test มาก แต่รับประกันเสียงดีแน่นอนครับ แล้วก็พกพาไปไหน ไม่ค่อยเหมาะพกพา แต่ก็พกพาได้ครับมันหนัก ผมลองพกพาแล้วมันหนักจัด ตัวเนี้ยโคตรหนักเลย เออ มันหนักมากครับ หนักทั้งลำโพง ก็นั่นแหละ มันหนักที่ลำโพงครับ ลำโพงสองดอกเนี่ยหนักมาก ที่เหลือก็แล้วแต่ครับ ใครจะพกพายังไง ก็แล้วแต่เลยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ มีอะไรสอบถามได้ครับว่าผมซื้อจากไหน ผมก็สั่งซื้อส่วนใหญ่ซื้อ Shopee หมดเลย เนี่ย Shopee บ้าง Facebook บ้าง ก็ราคาก็จะไม่เท่าไหร่ ก็พอได้อยู่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ